สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ก็มาพบกับครูแอนอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูแอนจะมาสอนเรื่อง อาหารหลัก ห้า หมู่ ก่อนที่เราจะไปเรียนกันนะคะ นักเรียนเคยสงสัยไหมคะว่า ร่างกายของคนเราเจริญเติบโตกันได้อย่างไรคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก นักเรียนหลาย ๆ คนอาจจะตอบว่า เจริญเติบโตด้วยการรับประทานอาหาร เอะถ้าอย่างนั้นถ้าเรารับประทานอาหารมากๆทีเดียว จะทำให้ร่างกายของเราเจริญเติบโตไหมคะ เริ่มสงสัยกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้างั้นนะคะ วันนี้ครูแอนจะพาไปเรียนกัน ปัจจัยการเจริญเติบโตของร่างกาย มีอยู่หลายปัจจัยด้วยกัน ทั้งปัจจัยทางพันธุกรรม และปัจจัยทางสิ่งแวดล้อม และการเจริญเติบโตของแต่ละช่วงอายุ ทั้งผู้หญิงและผู้ชายยังไม่เท่ากันอีกด้วยนะคะ ยังไงกันนะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
ในช่วงอายุ หกถึงสิบ ปี ผู้ชายและผู้หญิงมีการเจริญเติบโตใกล้เคียงกัน ช่วงอายุ สิบเอ็ดถึงสิบสาม ปี ผู้หญิงจะมีการเจริญเติบโตมากกว่าผู้ชาย ช่วงอายุ สิบสี่ถึงสิบห้า ปี ผู้ชายจะมีการเจริญเติบโตมากกว่าผู้หญิง จนกระทั่งร่างกายจะหยุดการเจริญเติบโตตอนอายุ ยี่สิบห้า ปีค่ะ
แล้วถ้าเราอยากรู้ว่าร่างกายของเราเจริญเติบโตได้ปกติหรือไม่ เราจะทำยังไงกันดีนะ อ๋อ ก็คือการวัดส่วนสูงและการชั่งน้ำหนักนั่นเองค่ะ และจากคำถามที่ครูได้ถามไปข้างต้นนะคะ ว่าถ้าเรากินอาหารทีเดียวเยอะๆเนี่ย จะทำให้ร่างกายของเราเจริญเติบโตได้ดีจริงหรือเปล่า คำตอบก็คือ ผิดนะคะ การกินอาหารนะคะ ไม่ใช่แค่กินให้อิ่มหรือกินเยอะๆ ถึงจะทำให้ร่างกายของเราเจริญเติบโตได้ดีนะคะ แต่การกินอาหารต้องกินให้ได้สารอาหารที่ครบถ้วน ถึงจะทำให้ร่างกายของเราเจริญเติบโตได้ปกติค่ะ เอ แล้วสารอาหารที่ครบถ้วนมีอะไรกันบ้างคะ เราไปดูกัน สารอาหารนะคะ จะแบ่งออกได้เป็น ห้า หมู่นะคะ หมู่ที่หนึ่งก็คือโปรตีน ได้จากเนื้อนมไข่ หมู่ที่สองนะคะก็คือคาร์โบไฮเดรตได้จากข้าวแป้งเผือกมันค่ะ หมู่ที่สามนะคะก็คือแร่ธาตุได้จากผักค่ะ หมู่ที่สี่นะคะก็คือวิตามินได้จากผลไม้ค่ะ และหมู่ที่ห้านะคะก็คือไขมันได้จากไขมันพืชและสัตว์ค่ะ และนี่ก็คือสารอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของร่างกายของคนเราค่ะ และสำหรับการสอนในวันนี้ ครูก็หวังว่านักเรียนหลาย ๆ คนจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อย แล้วเรากลับมาพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย